อ๋อ หนูจะเอาข้าวผัดใส่แครอทใช่ไหมลูก ครัว เจ พี สุดๆแม่ไม่มีรอยพับด้วยแม่กันติดกันนะ เดี๋ยวผักชีฉันหายไปได้ยังไง ก็คือทุกอย่างฉันหายไปหมดเลย ไม่เคยทำเมนูหมูผัดกระเทียมอย่างเงี้ยต้องเอาออกยังไงวะย่าแล้ว เอากรรไกรตัดได้ไหมอะ หืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับครัวขากขาก No Delivery Challenge อีกแล้วนะคะ หลังจากครั้งที่เราเราสุ่ม ซี เอ็ม ซี เมนูตามสั่งกันไปแล้วนะคะ จากทีมงานรอบนี้เป็นเมนูตามสั่งอีกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเป็นเมนูตามสั่งจากเพื่อนๆทางบ้านค่ะ เราคือทุกคนน่ารักมากนำเสนอมาเยอะมากใส่ ซี เอ็ม ซี ไม่พอแล้วแม่ ล่าสุดเราเลยมีวงล้อมหัศจรรย์กลับมาอีกแล้ว กวาดสายตาผ่านๆดูเมนูบนวงล้อแล้วก็รู้สึกว่าตามสั่งแบบใดแอบไปดูเมนูที่นำเสนอมาโดยทุกคน
ปูหิมะนึ่งมะนาวอะไรสักอย่างคือแบบ
ตามสั่งแบบใดเอ่ยตามสั่งร้านไหนเป็นตามสั่งที่สั่งเนี่ยแหละพิชชอบในความ amaze ในความหลากหลายของร้านตามสั่งที่ไทยมากเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ที่อังกฤษไม่มีทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้าวันข้างหน้านี้พิชจะทำติดกันสำเร็จไหมสองคือเราจะได้เมนูอะไรกันบ้างเมนูตามสั่งไทยที่อังกฤษแค่คิดก็ยากแล้วเมนูวันแรกของเรานะคะคือ หมุนหมุนยังไงไม่โฟกัสด้วยเฮ้ยลุ้นนะเนี่ยมันคืออะฮะเมนูอะไรหายไปแล้วข้าวผัดหมูกรอบใส่ใส่อะไรอะเมื่อกี้คือเมื่อกี้ เมนูบนวงล้อมันขึ้นมาแล้วแล้วมันก็มาเร็วมากเพื่อนๆในกล้องอะน่าจะเห็นแต่ดิฉันน่ะไม่เห็นข้าวผัดหมูกรอบหมูกรอบอีกแล้วเหรอ
ใส่แครอท
ใช่เหรอเวลาเราไปร้านตามสั่งเราสั่งได้ specific ขนาดนี้เลยเหรอข้าวผัดได้หมูกรอบก็เคยจะได้มาแล้ว วันแรกมันต้องหมูกรอบเลยเหรอมันจะยากไปไหมแต่คราวนี้จะเป็นหมูกรอบรอบที่สองของเราแล้วเซียนแล้ว ก็แย่ละจัดไปค่ะเดี๋ยวขอไปซื้อหมูซื้อเอยซื้อใดหมูกรอบครั้งที่สองแล้วมันจะไปยากอะไรนะคะรอบนี้ก็เลยจัดมาเป็นหมูชิ้นใหญ่กว่าเดิมเนาะบังเอิญว่าออกไปซื้อมาทุกคนแล้วก็แบบ butcher ชิจะปิดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่สามารถแบบ order cut หมูที่เราคิดว่าหน้าตามันดูใช่ได้นะคะก็เลยต้องซื้ออันที่เขาแบบสับไว้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่แน่ใจเลยสักนิดเดียวว่าซื้อมาถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันก็คือ pork belly แหละแล้วแต่งตัวไม่ได้เหมาะเข้าครัวเลยนะคะเพราะเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บต้องวิ่งออกไปทำงานต่อเลยก็ยังเป็นน้องหนังหมูที่มีเบอร์ติดเหมือนเดิมแม่ไม่มีรอยพับด้วย <laughs> คือแต่ว่าชิ้นเขามันไม่ได้หนาล้างหมูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาบั้งชั้นไขมันที่สองในชีวิต ทำการบั้งชั้นไขมัน แง่เกลียดอีรอยพับเนี่ยชาวเน็ตก็คือนำเสนอ เฮ้ย ทะลุหรือยัง ยังไม่ใช่นิ้วดิฉันค่ะ แต่ว่าบั้งเพลินเกินห้ามใจเหมือนทะลุไปถึงข้างล่างแล้ว เมนูชาวเน็ตนำเหนอมาก็จะมีความหมูกรอบหลายเมนูอะวิธีทำหมูกรอบสูตรนี้ มันไม่ต้องต้มอะทุกคน ขั้นตอนมันน้อยมากทำตามได้เลยนะ โอ้พอดีเป๊ะเหมือนเอาไม้บรรทัดวัดไอเนี่ย <gasps> เดี๋ยวจำได้ว่าครั้งที่แล้ว สิ่งที่พลาดไปก็คือไม่ได้เอาส้อมจิ้ม จิ้มยังไงอะจิ้มยังไงให้ลง ชาวเน็ตจิ้มแบบใด <laughs> เขาจิ้มยังไงกันอะมันไม่มันไม่ลง ช่างมันครั้งที่แล้วถ้าเราไม่ได้จิ้มมันก็ยัง work ครั้งนี้ไม่จิ้มก็ต้อง work นะคะ กลับลงไปจ้ะมันต้องเยอะขนาดไหนวะ ฮึบฮึบจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าต้องปิดฝานะวันแต่พี่ต้องปิดเพราะว่าแบบกลิ่นมันแรงมาก ยี่สิบ นาทีนะคะ แช่โดยคว่ำหนังลงเนาะ ยี่สิบ นาที เสร็จแล้วก็เดี๋ยวว่ากันต่อ
Later.
เอาน้องออกมาเอากระดาษซับเนาะแล้วก็ทาเกลือ เหมือนหนังเขาก็จะมีความแบบหยุ่นๆไงนิดหนึ่งหรือจริงๆมันคือจังหวะนี้ที่ฉันควรเจาะวะน้องก็ดูมีความแบบแตกๆแหวกๆมากขึ้นอยู่นะ ไม่เห็นเข้าเลย massaging ฉันลืมเอากระดาษซับนะสิอ้ายพูดซะดิบดีนะคะว่าให้เอากระดาษซับเอ่ยใดเอ่ยก็ว่าทำไมตอนโรยเกลือมันดูแบบแฉะแฉะคุณลูกค้าเข้าได้เลยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของทิชชู่กระดาษใช้ในครัวนะคะเพราะว่าใช้บ่อยเหลือเกินขอโรยแกล้งๆอีกหนึ่งทีเอาใส่หม้อทอดตั้งอุณหภูมิแปดสิบแล้วก็ตั้งเวลาไว้สิบห้านาทีพี่ๆอีน้องชิ้นเล็กที่เขามีพื้นที่ให้กระจายตัวตอนที่เราแช่น้ำส้มสายชูหนังเขาดูแบบปริฟูกรอบกว่าอีน้องชิ้นใหญ่ที่เขาแบบว่าอัดแน่นอะสิบห้านาทีแปดสิบองศาครับผม
Fifteen minutes later.
ชื่อรอบแรกออกมาหน้าตาเป็นหมูต้มสุดๆพี่ไม่แน่ใจว่าต้องเอาด้านไหนขึ้นด้านไหนลงก่อนอะพี่ลืมไปแล้วอะไปตาม feel และการผิดผิดถูกถูกรอบสองแต่เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วที่พี่รู้สึกว่ากลิ่นตอนเนี้ยเหมือนเบเกอรี่ซึ่งเหมือนได้ไงไม่รู้ใครที่เคยทำหมูกรอบเองที่บ้านซึ่งไม่รู้ว่าถ้าอยู่ไทยจะทำเองไปทำไมอะนะซื้อกินง่ายกว่าเวอร์ถ้าใครลองทำเองที่บ้านแล้วลองบอกหน่อยดิว่ากลิ่นเหมือนเบเกอรี่ไหม air fry รอบนี้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบห้านาทีเหมือนเดิมนะครับทุกคนแย่ละพี่คิดว่าพีทอะวางผิดท่าน้องรอบสองคือออกมาละก็หน้าตาเริ่มดูใช่ประมาณหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องรอบสุดท้ายเนี่ยคือพีทจะต้องพลิกอีกรอบหนึ่งซึ่งแบบถ้าพีทพลิกอะอีด้านฟูกรอบมันก็จะลงไปอยู่ข้างล่างมันก็อาจจะไม่ได้มันอาจจะถูกหรืออาจจะผิดหรือ รอบนี้ดิฉันต้องพลิกเอาใส่เข้าไปรอบสุดท้ายสองร้อยองศาสิบห้านาทีอ่ะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเตรียม element อื่นๆสำหรับทำข้าวผัดกันในสิบห้านาทีสุดท้ายนี้ข้าวผัดก็ไม่ใช่เมนูที่แปลกใหม่สำหรับพีทเนาะก็จะพยายามแบบว่าทึบๆแบบรีบๆแต่แต่ถือว่าเป็นเมนูตามสั่งที่ค่อนข้าง specific มากทีเดียวก็เข้าใจเลยอ่ะเหมือนนี่เลยครัว เจ พี สุดๆอ๋อหนูจะเอาข้าวผัดใส่แครอทใช่ไหมลูกได้ลูกได้ลูก Step ของทุกคนเป็นยังไงอะเวลาทำข้าวผัดเอาผักลงก่อนเอาเนื้อลงก่อนเอาไข่ลงก่อนเอาอะไรลงก่อนถ้าเป็นผักที่มันต้องใช้เวลาในการ cook อย่างแครอทอย่างเงี้ยพี่จะใส่คือ air fry จะระเบิดหรือเปล่าคือถ้ามันเป็นผักที่มันต้องใช้เวลาในการ cook นิดนึงอย่างแครอทเงี้ยพี่จะใส่ลงไปก่อนพี่จะค่อยใส่ไข่ลงไปทิ้งเอาไว้ให้มีความเป็นชิ้นเป็นอันนิดนึงเพราะพี่ชอบกินไข่ที่มันเป็นชิ้นไม่อยากให้เหลือความเปียกไปถึงข้าวเลยเพราะว่าชอบข้าวที่แห้งพรึบอุ้ยซีอิ๊วนิดนึงพริกไทยอันนี้สูตรพีชแบบมากๆเลยนะทุกคนเกลือนิดนึงเคยมีคนบอกว่าชอบวิธีจับตะหลิวของพีชอะโอ๊ยสวยเกินงงมากลุ้นปะ ฉันใส่มันผิดด้านแน่ๆแต่ก็แบบเดี๋ยวรู้ละนี่ได้ประมาณนี้ ทุกคนแล้วมันก็น่ากินอยู่นะก็หน้าตาเป็นหมูกรอบเลยนะนี่มันหมูกรอบนี่นะทุกคนว่าหน้าตาเหมือนหมูกรอบไหมเดี๋ยวหั่นใส่เพิ่มข้าวผัดหมูกรอบใส่แครอทครับผมไปจ้าวันแรกได้ประมาณนี้ไม่แน่ใจเลยว่าหน้าตามันใช่ไหมหรืออะไรยังไงเพราะเป็นเมนูที่ไม่เคยสั่งนะคะแต่ก็ดิฉันเต็มที่แล้วค่ะก็คืองานจ่อแล้วต้องรีบออกไปนะแต่ว่าเอาจริงถ้าทำน้ำเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่วน่าจะเลิศนะนี่แบบไม่ชิมเลยนะเนี่ย air fry ปุ๊บโยนลงกระทะปั๊บทานด้วยกันนะคะ กรอบไม่ใช่หมูนะกรามก็อร่อยอยู่นะคือมันเป็นหมูกรอบแบบที่คนละแบบกันกับครั้งที่แล้วอะเหมือนหนังเขาจะไม่ฟูเท่าพี่ไม่แน่ใจว่ามันไปตรงไหนหรืออาจจะเป็นที่พีชสลับด้านผิดตั้งแต่แรกเองก็ได้แต่ภาพรวมถือว่าเลิศขอให้พรุ่งนี้หมุนวงล้อแล้วเจอเมนูที่เป็นหมูกรอบอีกด้วยเถอะอย่าให้การปวดหลังของฉันต้องเสียเปล่านะคะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ได้เมนูอะไรไปดูกันต่อจ้า ทุกคนคะตอนแรกพีคิดว่าเดี๋ยวพีจะไปหมุนวงล้อในวันพรุ่งนี้เหมือนปกติที่เราแบบเริ่มวันมาแล้วหมุนแต่ตอนนี้เราจะหมุนเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลยหมุนเลยละกันเริ่มเลยเมนูของวันพรุ่งนี้คือ คือเทียกับด้านอ่านไม่ออกผัดกะเพราวุ้นเส้นหมูสับจากคุณจิราพรจันพังงาพัญญาจันปัญจันปัญญาอ่ะแต่ว่าได้ถือว่าเรารับคำท้าหมุนเลยวันนี้เพราะก่อนกลับบ้านจะได้แบบอาจจะไปแวะซื้อของซื้ออะไรแล้วเดี๋ยวเราจะได้เดี๋ยวมาทำกันตอนที่หายเมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดเมนูวุ้นเส้นผัดกะเพราหมูสับกันนะคะเมนูจากทางบ้านวันนี้อยู่กับบิวกี้
สวัสดีค่ะ พาบิวกี้มาเจอคุณป้าสายพิณ
วันนี้เดี๋ยวจะหาว่าพีชโกงนะคะก็คือแค่จริงๆแค่มาทำที่ครัวเขาก็โกงแล้วแหละแต่ว่า <laughs> คือพีชเนี่ยจะทำแล้วก็พี่สายพินจะเป็น mentor เฉยๆ
น้องจะไม่ช่วยแล้วฉันจะนั่งดูแมว
จริงเมนูกะเพราก็ไม่ใช่เมนูแบบใหม่สำหรับดิฉันเพราะว่าก็ฝึกมาตั้งแต่โยนทั้งต้นลงไปผัดกะเพราจนตอนนี้ก็ใช้แค่ใบแล้วก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ค่อนข้างดี step แรกที่เราจะทำก็คือทำอะไรแม่
คุณจะเอาครกไหม
ว้าไม่เคยใช้ครกในการทำมาก่อนต้องต้องยังไงอะ
ตำพริกไง
หรอหนูโยนลงไปเลยอ่ะอ๋อหนูรู้ละปกติหนูใช้สามีตำ เผื่อใครไม่รู้ซึ่งจริงๆยังมีใครไม่รู้หรือเปล่าคือนี่นะคะนี่คือคุณแม่สายพินแห่งโลซาคุณแม่แห่งสเลิฟใดๆปั้นมาแล้วร้านอาหารไทยที่เป็น chain สี่สิบสอง สาขาทั่วอังกฤษขึ้นห้างขึ้นใดๆคือแม่สายพินและฉันที่มายืนทำอะไรในครัวเขา <laughs> ความกดดันมหาศาลบอกเลยแม่สายพินนำเสนอสิ่งนี้ทุกคนเขาขายดิฉันเมื่อวานวันนี้ก็เลยต้องกลับมานะคะมันคือใบกะเพราแห้ง What is กะเพราแห้งเอ้ย
โอ้กะเพราแห้งมันมาจากเมืองไทยมันดีมาก
เพื่อหาซื้อได้ทั่วไปเหรอแม่
ไม่นำเข้ามาใช้ที่โลซ่า
โอ้ ความลับจักรวาลเราน่าจะมาบ้านแม่ตอนที่เราได้เมนูยากกว่านี้เพราะว่าบ้านเนี้ยมีทุกอย่างนี่ดอกนึกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตพอแม่บอกไม่ช่วยแม่ก็ไม่ช่วยจริงด้วยแล้วกูก็คือเลิ่กลั่กเลยคุณแม่ไม่ใช้เขียงเหรอในการจัดการกระเทียม
ไม่นี่ ไม่ต้องเลิกไม่ต้องลากค่ะ
กระเทียมมันควรจะกี่ดีอะคุณแม่
ใส่กระเทียมไปเยอะๆหน่อย
หนูไม่เคยใช้กระเทียมไทยเลยหนูใช้แต่กระเทียมที่แบบซื้อตามซุปเปอร์ฝรั่งให้ทุกคนดูคลังแสงเก็บพริกกระเทียมของคุณเขาแล้วปกติแม่ไม่ใช้เขียงแล้วแม่แบบว่ายังไงอ่ะก็โยนลงไปเลยเหรอ
ฉันจะลงไปเลยแล้วจะไม่เอาเปลือกมันออกด้วยใส่ลงไปทุกอย่างใช้หมดทุกอย่าง
จริงใจแล้ว
สิบเม็ด
เลยเหรอ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตามบรีเป๊ะ ขอหั่นนิดนึงแกล้งๆสามเม็ดละกันหรือสี่เม็ดเดียคุณแม่แล้วเราต้องตำอย่างอย่างไหน ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ทุกคนพวกเธอดูคลังแสงของบ้านนี้อลังการอะไรเบอร์นี้เฮ้ยทุกคนได้เวลาเริ่มผัดแล้วเครื่องเล็กน้อยมากเลยนะเวลาทำอาหารในครัวคนอื่นนี่มันตื่นเต้นนะประมาณนี้ยังหนูเอาหมูลงยัง
ให้มันเหลืองดีกว่านี้นิดนึงแล้วก็เอาหมูลง
บีบๆก่อนมันจะได้เขาจะได้ออกมาแบบว่าไม่เป็นหลอดมากทุกคนพูดจาให้ดูมีสาระเข้าไว้มือสั่นแล้วเนี่ยเมนูนี้ก็มีใน cookbook แม่หรอคุณสายพินเขาออก cookbook ที่อังกฤษด้วยทุกคนแบบเดินเข้าไปร้านหนังสือก็เจอใดๆก็เจอคือมันแบบแล้วฉันมาทำอะไรตรงนี้พี่ไม่เคยใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตหรือจริงๆเคล็ดลับมันอยู่ที่การใช้น้ำมันวะแม่
ใช่
พี่รู้สึกว่าพี่ใส่พริกน้อยไปมากๆเมื่อกี้เรากลัวเราเห็นครกและอุปกรณ์เราคือกลัวอย่า
พริกป่นแห้งน่ะ
หรอคะอย่างนี้หรอไอพริกป่นอย่างนี้เลยหรอหรอแม่ลงไปเลยหรอ
ใช่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย
เท่านี้นะ
อ่าใส่ลงไปเลยแล้วก็ผัด
อุ้ยแต่มันก็หน้าตาน่าทานนะไอ้ดูดี
ดูดีไหม
ดูจีดูแสบตูดอะอร่อยปากลำบากตูดอะ
ใส่วุ้นเส้นก่อนเริ่ม
นี่วุ้นเส้นที่คุณแม่กรุณาแช่ไว้ให้เราแล้วนะคะ ทาดาน้ำปลาก่อนที่เรามั่นใจ น้ำตาลเพื่อสุขภาพนะคะบ้านนี้แม่วุ้นเส้นไม่ยอมกระจายตัวออกจากกันแม่มีกรรไกรปะ ไม่แคล้วมาใช้กรรไกรบ้านคนอื่นว่ะทุกคน
ใส่ใส่ลงไปในนั้น
ลงนี้นี้
ใช่โอเคพอเสร็จแล้วก็เอาใบกะเพรา
จะเสร็จแล้วเหรอแล้วเราไม่ต้องปิดไฟเหรอคะก็คือเปิดเปิดไฟไปเรื่อยๆอย่างนี้
เอาใส่เรื่อยๆ
กะเพราแห้ง แม่กัน
โอเคพอละสุกแล้วมันจะได้กลิ่นหอมๆอุ้ยน่ากินมาก
คุณใส่พินเขาบอกอาหารที่ฉันทำน่ากินค่ะขูดได้เลยเหรอ
เออขูดได้เลยกระทะนี้มันเป็นกระทะไอร์แลนด์ว้าวยั่วเก่งมากเลยนะเนี่ย
กู จริงเหรออันนี้พูดจริงปะเนี่ยแม่
อืม จริง
ทุกคนครัวขากขากเรามีคุณสายพินมาชมมาเก่งอะทำแบบไม่ชิมเพราะเราเซียนมากเดี๋ยวเราชิมทีเดียวตอน plate เลยค่ะทุกคน
ทุกคนตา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 ดาดา ตาดาดาตาตาตาดา
กะเพราหมูสับวุ้นเส้นคนชิมคนแรกไม่ใช่ดิฉันค่ะ
ให้ไอชิมก่อนเหรอ
ใช่แม่เลย
อืมอร่อย
จริงป่ะ
จริง
เรื่องจริงเลย
จริง
Moment of truth เส้นมันไม่เปียกเนาะตอนแรกที่มันติดกระทะ ใจร้าวนิดหน่อย หืมพลังแห่งกะเพราไทย
ใช่เป็นกะเพราที่ดีมาก
ทำถึงเกินคุณนะอืมทำไมมันอร่อยอ่ะหรือมันอยู่ที่ตำพริกอ่ะอาจจะเป็นเพราะกระเทียมไทย
ภูมิใจนะเนี่ย
คุณนาย
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ขอบคุณนะคะคุณแม่
อยู่ทำเองอยู่จะขอบคุณฉันทำไมล่ะ
ขายได้เลยขายได้ไหมตอนเนี้ยเจอแน่พีชชี่
ได้
Chef's Table ข้าม step ไปไกลมากเมนูต่อไปในวันพรุ่งนี้ของเราคือ ฮะข้าวผัดปลากระป๋องจากคุณจัมโบ้พรียพัฒน์ข้าวผัดปลากระป๋อง แม่ทำข้าวผัดปลากระป๋องยังไงไม่เปียก
ก็ใช้แค่ปลากระป๋อง
อ๋อเอาแต่ปลาไม่เอาน้ำเจอกันนะคะเมนูจากคุณจัมโบ้พรียพัสแม่มีปลากระป๋องที่บ้านไหมกู
มี
กูแม่ก็มีทุกอย่างเลยทำไงดีเดี๋ยวขอไปดีลซื้อปลากระป๋องต่อจากแม่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเลยเมนูข้าวผัดปลากระป๋องมาค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเมนูข้าวผัดปลากระป๋องครั้งแรกเดี๋ยวมาทำกันงานยุ่งมากแล้วคือกำลังจะเริ่มถ่ายแล้วพี่ๆแต่อยู่ๆดิฉันมองลงไปที่พื้นเจอสิ่งนี้ค่ะนมอะไรอ่ะทำไมพื้นถึงอูสนมออกมานี่คืออะไรอ่ะคือเมื่อเช้าเช็ดไปแล้วแมทหนึ่งคิดว่าสตีเฟนอาจจะทำนมหกเอาไว้ขวดมันสลายตัวหรือมันอะไรอยู่ๆมันก็ยุบมันก็บุบแล้วมันก็ leak แล้วมันก็ซึมอะไรออกมางงหั่นผักรอเกิดมายังไม่เคยกินเมนูนี้เลยแล้วในขณะที่ฉันกำลังแบบว่าหรอเมนูนี้มันเป็นเมนูร้านอาหารตามสั่งจริงหรอคือยายครีเอทีฟก็คือบอกว่าหนูกำลังกินอยู่เลยค่ะพี่คือภาพในหัวแบบมันต้องเปียกมากอะแต่ว่าทุกอย่างเราน้อยหมดเพราะว่าปลากระป๋องเราก็แบบกระป๋องเล็ก เมื่อวานหลังจากไปทำที่บ้านพี่สายพินเลยได้รู้ว่าการใส่น้ำมันเยอะๆนี่มันเลิศใจสออ่ะใจสอกลัวเลี่ยนกลัวมันเกินกลัวอะไรเกินอาหารไทยอ่ะใช้อันนี้ค่ะเรา manifest มาเยอะกับสิ่งนี้นี่ไงแต่มันก็จะไม่เหมือนตำเนาะถ้าตำมันก็จะแบบมีกลิ่นมีอะไรออกมาเอาไม่ออกถ้าเราทุบตอนนี้ทันปะ เฮ้ย กูจะทำอะไรก่อนดีตอนนี้ใจนึงก็แบบแกะปลากระป๋องลงไปผัดหรือว่าหั่น ไม่มีดไม่ได้โดนเล็บฉันคือเล็บฉันที่จิกเข้าไปในแชลอทกระเทียมกูจะไหม้ตรงนี้เลยจะเป็นกระเทียมเจียวแล้วทิ้งหอมค่ะ ดูไม่ใช่หอมแดงที่ถูกต้องยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเฮ้ยกระเทียมกลายเป็นกระเทียมเจียว น้ำมันลงน้ำมันลงไปก่อนไม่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  เธอน้ำมันลงไปหมดแล้วใครอยู่ข้างๆใครอยู่ข้างๆ
A few inches later.
กลิ่นงงมากแมวฉันจะต้องเดินมาในสามสองหนึ่งเจออีน้ำปลากระป๋องสดิ้งใส่กูทีเดียวก็คือแบบกรี๊ด ปลากระป๋องฝรั่งคือแบบว่าซอสไม่ฉ่ำเท่าของคนไทยเลยนะโอ้มันแปลกอะหน้าตามันดูแปลกแต่ว่ามันก็ดูโอเคอยู่เหมือนข้าวคลุกแมวเลยอะคือพี่จะผัดให้เสร็จก่อนข้าวมันดูหน้าตาเหมือนจะรสจัดมากจริงๆมันไม่มีรสอะไรเลยเว้ย สักพักก็เป็นนิ้วดิฉันลงไปนั่นแหละค่ะข้าวผัดปลากระป๋องได้อยู่ตืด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 เอาผักติดนิ้วขอลองบีบอีกหนึ่งจืดข้าวผัดกับมะนาวนี่มันคือถูกต้องที่สุด อืมต้องน้ำปลาพริกพริกก็เต็มเหนียวละต้องน้ำปลา
อ้า พริกลงคอโอ้โอ้
โอ้ พลานุภาพ อืม น้ำผลไม้ใส่ขิงคือเครื่องใดๆมันก็ถึงอยู่นะอืมชีมี texture เหมือนแบบปลาป่นอยู่ในข้าวตลอดเวลาเหมือนกินข้าวคลุกแบบปลาให้แมวก็จะบอกกินข้าวคลุกแมวให้ปลาให้เรื่องความง่ายเลยอะดูเป็นเมนูที่ทำง่าย ไม่เคยคิดจะสั่งเมนูนี้ในอาหารตามสั่งคิดว่ามันต้องมีวิธีทำหลายๆแบบแน่เลยเมนูเนี้ยเพราะว่าอันนี้มันอาจจะออกแนวแบบเครื่อง feel แบบเครื่องยำอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นข้าวผัดแบบอื่นมันอาจจะแบบเป็นอย่างอื่นก่อนที่พี่จะไปกินจานนี้ให้เสร็จนะคะขออนุญาตหมุนวงล้อเลยว่าเมนูวันพรุ่งนี้ของเราจะเป็นอะไรนะคะ และเมนูพรุ่งนี้คือหมูกรอบคั่วพริกเกลือได้เมนูหมูกรอบแล้วฉันจะได้ใช้หมูกรอบที่ฉันทำเอาไว้แล้วเลิศมากคุณทีสกุลการสองสี่หกขอบคุณนะคะสำหรับเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือจัดไปทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเลยหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
Good morning นะคะทุกคน ทำหน้าจอยๆสิลูก
Good morning นะทุกคนมาเจอกันในสภาพชุดนอนเนี่ยแหละวันนี้ในที่สุดก็เป็นวันหยุดสักทีก็เดี๋ยวจะทำเมนูที่เราหมุนวงล้อได้ไปเมื่อวานกันก็คือเมนูที่เราจะได้ใช้หมูกรอบของเราอย่างคุ้มค่าทุกคนก็คือเคยทำอยู่แล้วมันก็อาจจะเป็นเมนูที่ทำได้แบบไม่เลิกลักมากแต่ว่าจริงๆเมนูเนี้ยพี่ทำอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าไม่เคยใช้หมูกรอบเลยก่อนหน้านี้ก็จะใช้เป็นแบบก็เป็น pork belly เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบโยนหมูลงไปเลยกระเทียมก็ต้องเยอะนิดนึงปะ มื้อเช้าแบบใด จริงๆน้องหมูเราก็ค่อนข้างสุกมาอยู่แล้วนะปกติเวลาที่ทำพี่จะทำจากหมูที่มันยังไม่สุกอ่ะก็เลยจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวผักชีฉันหายไปได้ยังไงก็คือทุกอย่างฉันหายไปหมดเลยคุณกิตติคะวอนส่งหน่วยงานเข้ามาดูแลพีชชี่ด้วยค่ะผักชีฉันหายไปไหนแล้วปกติเมนูนี้ฉันต้องแบบกับผักชีไงครัวค่ะค่ะของแท้ทำไงอ่ะนางหมู เรื่องจริงเลยว่าสตีเฟนน่ะก็แบบเผลอเอา coriander พีชไปทิ้งเว้ย มันหายไปเลยทั้งซองกำลังเหลือเฮือกสุดท้ายฉันว่าจะใช้เนี่ยเฮือกสุดท้ายในการทำสิ่งนี้แต่ชี้แบบที่หายไปแล้วอ่ะ คือปกติอ่ะอีพวกคั่วพริกเกลือบางทีเขาก็จะใส่สามเกลออะไรอย่างงี้ความผักชีอ่ะซึ่งพีชอะใส่ทั้งผักชีลงไปเลยแต่ว่าก็หายไปแล้ว เคยมีอันนี้เป็นสูตรที่พีชได้มาจากรุ่นพี่นะคะก็คือรุ่นพี่เขาบอกว่าให้แบบใส่พวกกระเทียมพริกเอยใดอะตามลงไปทีหลังเว้ย เพราะว่าถ้าใส่ไปตั้งแต่แรกอะกว่าหมูจะสุกกระเทียมก็อาจจะไหม้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมีขยับมีขยับเกลือนะคะผมค่ะพริกเกลือ หน้าตาเหมือนมาก หน้าตาคือดีคือลือคือลือสุดฤทธิ์ปกติพี่จะใส่น้ำตาลนิดนึงโอ้ยอันนี้คือเสร็จเลยนะ คือเลิศเลย
แม่เจ้าทุกคนดูความปัวความปังของสิ่งนี้ หมูกรอบทำเอง แล้วก็แบบดูความพอดีเป๊ะของพริกของหอม
มื้อเช้าคนไทยแบบใด เรื่องจริงเลยนะว่าคนไทยกินสิ่งนี้เป็นมื้อเช้าจริงอะเพิ่งนึกออกว่าเราทำกันมาจนถึงตรงเนี้ยพีชลืมชิม เราจะต้องมีศรัทธา เมนูนี้น้ำปลาพริกมันรับจบไม่ค่อยได้ด้วยเด็ความหนึ่งคำอะ ว่าเรื่องจริงเลยคือต้องโขลกพริกกระเทียม แล้วก็ต้องใช้น้ำมันเยอะกว่าที่ใจคิดนิดนึง ขอบคุณ nominate เมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือมากนะคะทำให้พีชใช้หมูกรอบที่เหลืออยู่ได้สำเร็จ คราวนี้ต้องมาลุ้นต่อ เพราะว่าหุงข้าวไว้เยอะเกินมาก ขออนุญาตหมุนเลยสำหรับเมนูในวันถัดไป ใส่ซาวเอง ข้าวหมูกระเทียมจากคุณอาแหะเฮ้ยได้อยู่เมนูข้าวก็จะได้ใช้ข้าวที่เหลือให้หมด แต่เรื่องเราก็คือพอรู้ป่ะในทั้งหมดเนี่ยที่ทำมาพีทไม่เคยทำเมนูหมูผัดกระเทียมอย่างเงี้ยว่ากันมาค่ะทุกคน day สุดท้ายของ challenge นี้นะคะ หมูทอดกระเทียมไม่เคยทำมาก่อนเลย แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินความสามารถ แค่จะต้อง follow ขั้นตอนให้ค่อนข้างถูกประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอดหรือไม่ อาจจะต้องเริ่มจากหั่นกระเทียมก่อน โดยเมนูแล้วเนี่ยมันควรจะแบบกระเทียมมันควรจะเยอะไหมคือเท่าที่พี search หาดูเนี่ยมันก็จะมีหลายสูตร คือใส่กระเทียมลงไปก่อนแล้วก็เอากระเทียมออกแล้วก็ค่อยเอามาโรยตอนท้ายไม่ให้กระเทียมไหม้เกินอะไรแบบเนี้ย ก็ดูเป็นวิถีธรรมชาติของหลาย ๆ ท่านประมาณหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำกัน กระเทียมเยอะสุดในชีวิตไม่เคย work กับกระเทียมเยอะขนาดนี้มาก่อนพี่ๆ มาแล้วพีชมีรากผักชีนะคะ ที่มีเอาไว้อยู่แล้วเนาะก็จะเอามาลองทำสามเกลอนะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทำยังไงเขาใช้รากแบบรากตรงนี้ไหมแล้วเขาใช้ขึ้นมาถึงตรงไหนวะแบบเอาเรื่องจริงเลยก็คือไม่เป็น
Later.
Steven, can you do this for me?
Okay.
ก็ให้มันจบๆไป พี่เห็นในเน็ตคือเขาใช้น้ำมันเยอะมากอะบทเรียนจากการทำอาหารไทยที่บ้านพี่สายพินนะคะ ก็คือพอน้ำมันเยอะแล้วมันแบบอู้หูนะ พิดมีเนื้อหมูนะคะ หมูสันสันกลาง สันนอก สันใน สันสันโน้นสันนี้ จริงๆอะใจก็อยากจะเอาแบบ pork belly เว้ย แต่ว่ารู้สึกว่าเราแบบ pork belly ติดกันหลายมื้อแล้วไงคลิปเนี้ย ก็เลยเออเอา pork ที่มัน lean นิดนึง ไม่รู้เยอะไปไหมนะจำไม่ได้แล้วว่าน้ำมันตรงส่วนนี้จะต้องร้อนขนาดไหน เดี๋ยวนะ แล้วจังหวะที่พี่จะเอากระเทียมออกจากกระทะต้องเอาออกยังไงวะแย่แล้วลืมคิดถึงตรงนั้นไป คือบ้านคนเซียนๆเขาก็จะมีแบบกระชอนที่แบบซึบออกไง แล้วบ้านฉันต้องทำยังไงอะดิฉันว่าได้จังหวะนี้ต้องรีบเอาขึ้น ถ้าไม่เอาขึ้นตอนนี้ turn เป็นกระเทียมกรอบเร็วมากเลยค่ะคุณพี่ โดยประมาณนี้ก็หน้าตาดูสวยงามอยู่ สามเกลือลงหุยเยอะนะเนี่ยแต่หมูเราเยอะไงกลายเป็นว่ากลัวว่ากระเทียมจะไม่พอนะ เอาดีๆ อีกระเทียมทอดเมื่อกี้แต่ถ้าไม่พอก็แกะจากกล่องนะกระเทียมเจียวแกะจากกล่องโรยไปแล้วกันพี่เห็นหลายๆสูตรเขาก็มีนี่นะทุกคนแบบว่าหมักลงไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหมูหนึ่งชิ้นที่ไม่ได้รับการหั่นค่ะคุณกิติ เอากรรไกรตัดได้ไหมอะคือบางสูตรเขาก็จะหมักสามเกลอกับใดๆนะพี่ไม่มีเวลาหมักแล้วนะคะพี่หิวมากรากผักชีก็ยังดูเป็นฝอยๆอยู่แต่ก็ได้ละมั้ง อยากรู้เลยว่าพี่จะเป็นคนทำผัดกระเทียมออกมาแบบใด มันจะมีแบบผัดกระเทียมแห้งแล้วก็ผัดกระเทียมเปียกอะไรเงี้ยใส่ซอสหอยซีอิ๊วหนึ่งหน่วยความรู้สึกน้ำตาลอีกหยิบมือนึงแล้วทำไมน้ำมันแบบเป็นความข้นๆวะมันข้นจากอะไรอะหรือเราต้องให้โอกาสหมูได้สุกแบบหยุดผัดตื่นเต้นอะแบบทิ้งเขาให้สุกนิดนึงมีสีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคือมันก็ดูเหมือนจะใช่แบบผัดกระเทียมบางร้านก็หน้าตาแบบนี้เลย แต่ว่ามันก็ดูแบบข้นไปไหมอะหรือมันจะกลายเป็นหมูต้มนะเนี่ย อุ้ยอร่อยทำเป็นเล่น ไม่ต้องตักน้ำออก ไม่งั้นเขาจะกลายเป็นหมูต้มเพราะน้ำมันเยอะมาก มาชีเริ่มมีสีแล้ว เฮ้ย ซึ่งตามตำราเขาว่าไว้ก็คือจังหวะนี้ เอาเรื่องเหลือนิดนึงเอาไว้โรยข้างบนแล้วกันนะ แม่เจ้า ไม่ธรรมดาอุ้ยแต่เป็นเมนูที่แบบไม่ได้ทำง่ายอย่างที่คิด ใส่ไปเลยแล้วกันคิดว่า
จานเลอะก็ไม่เช็ดแล้วจ้าจุดนี้เพราะว่าน่าอีสมากค่ะ
เกินเหตุเหมือนเลยอย่างไม่น่าเชื่อ คือตอนเห็นยายหมูแบบอูสน้ำออกมาแล้วฉันแบบใจไม่ดีเลย ต้องตักน้ำออกแล้วก็ปล่อยให้เขาได้แบบได้ทำใจได้เกรียมได้ขึ้นสีบนกระทะแล้วมันก็คือเลิศไง กำลังชั่งใจว่าเค็มกว่านี้ได้อีกไหม แต่ว่าประมาณนี้ก็จะแบบ clean clean อะเหมือนพอตักน้ำออกไปแล้วเขาแบบเสียความเค็มออกไปนิดนึงมาทุกคน แต่ว่ารสชาติคือใช่เลยนะ คือในทุกมิติคือมีหมด แต่ว่ามันแบบรสมันเบาไปนิดนึง มันไม่ได้แบบรสจัดจ้าน ข้าวหมูกระเทียมที่จริงใจปะหน้าตาไทย หน้าตาแบบร้านตามสั่งสุดๆ ได้เป็นรสชาติเชงๆ แต่ดี happy เลยทุกคนครัวขากขากอีโวมาอีกขั้นแล้วเรื่องจริง ขออนุญาตไป enjoy สิ่งนี้นะคะ แล้วก็ that's it for today สำหรับ challenge ห้า วันทำอาหารติดกันไม่น่าเชื่อว่าฉันสามารถ squeeze สิ่งนี้เข้ามาในช่วงเวลาที่ยุ่งที่สุดในชีวิตได้หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยที่ nominate เมนูเข้ามาเนาะเพื่อนๆคนไหนอยากเสนอเมนูอะไรอีกเนี่ยก็พิมพ์มาบอกได้ในคอมเมนต์นะคะ อยากเห็นพีชลองทำเมนูอะไรหรือว่าปกติแล้วใครทานเมนูไหนในนี้ที่เป็นเมนูประจำในร้านตามสั่งกันบ้างเนาะก็พิมพ์มาบอกกันได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye อร่อยอะหมูน่าจะมันเยอะกว่านี้หน่อยเนาะ